สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นันโค้ชมาสเตอร์ NLP ใน Inspiration Podcast คุณรู้หรือไม่ความกลัวคือศัตรูฉุดรั้งไม่ให้คุณไปต่อ ไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพใดๆก็ตาม เป็นพนักงานเงินเดือน เป็นลูกจ้างประจำ หรือเจ้าของคนเดียว และธุรกิจขนาดใหญ่ หรือเป็นนักลงทุน ถ้าท่านมีความกลัวแล้ว ท่านก็จะไม่เจริญก้าวหน้า ท่านรู้ไหมว่าความกลัวคือศัตรูฉุดรั้งไม่ให้คุณเดินหน้าต่อ ไม่ว่าคุณจะทำผิดพลาดมากเท่าไหร่ หรือทำช้ามากแค่ไหน คุณก็ยังจะก้าวหน้าไปกว่าใครๆที่ได้พยายาม แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำ เพราะด้วยความกลัว คุณก็จะไม่ถึงฝัน ยังไม่ถึงฝั่งฝัน เป็นเรื่องธรรมดาที่คนเราจะต้องวิตกกังวลกับอนาคต ไม่สามารถขจัดความอยากรู้ออกไปว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น เดือนหน้าจะเป็นอย่างไร ปีหน้าจะเป็นอย่างไร และอนาคตจะมีอะไรรออยู่ข้างหน้า และคุณก็กลัว ซึ่งไม่กล้าที่จะทำอะไร ทำให้เห็นความไม่แน่นอน การกลัวนั้นทำให้คนส่วนใหญ่นึกถึงอนาคต แล้วก็คาดการณ์สิ่งที่เป็นแง่ลบ ทำให้ไม่กล้าลงมือทำอะไร จึงไม่ประสบความสำเร็จ โทนี่ โรบินบอกว่า โอกาสไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนมองเห็น เพราะถ้าทุกคนมองเห็นสิ่งนั้นไม่เรียกว่าโอกาส ดังนั้นเมื่อมีโอกาสมาถึงตนแล้ว ควรจะลงมือทำ ไม่ใช่ว่ากลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้น ความคิดของคนเราได้นำเอาอดีตมาตัดสินว่าปัจจุบันนี้คุณไม่ควรทำอะไร ในที่สุดคุณก็จะไม่มีผลลัพธ์ ความคิดเป็นตัวที่ส่งให้เกิดความรู้สึก ความรู้สึกก่อเกิดให้เกิดการกระทำ และการกระทำก่อให้เกิดผลลัพธ์ ถ้าคุณคิดกลัวก่อน ความรู้สึกคุณก็ไม่กล้า คุณก็ไม่อยากจะทำอะไร อยากอยู่ในคอมฟอร์ทโซน สบายๆ แล้วผลลัพธ์ก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าคุณไม่มีการลงมือทำไม่มีการ action ตัวที่เชื่อมระหว่างความคิดความรู้สึกไปถึงผลลัพธ์นั้นก็คือการลงมือทำหรือ action เป็นตัวเชื่อมโยง แต่ถ้าคุณกลัวเมื่อไหร่ คุณก็ไม่กล้าที่จะแสดงออกหรือลงมือทำ ผลพวงนั้นก็คือไม่ได้ผลลัพธ์ดังที่คิด ดังนั้นให้พึงระลึกเสมอว่า ความกลัวคือศัตรูฉุดรั้งไม่ให้คุณไปต่อ แล้วจะทำอย่างไรล่ะ ที่จะให้คุณเดินหน้าต่อ คุณก็จะต้องลงมือทำ ลงมือทำทั้งที่กลัว หลายๆคนในโลกนี้ที่เขาประสบความสำเร็จ เขาก็มีความกลัว แต่เขาลงมือทำทั้งที่กลัว ให้ทุกคนเขียนใต้คอมเมนต์ว่า ลงมือทำทั้งที่กลัว แล้วคุณก็จะเห็นสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น ชีวิตคือการทำงาน ถ้าเราเดินบนทางราบเรียบแล้วเรียนรู้แค่ระยะทาง แต่ถ้าคุณปีนเขาคุณก็จะได้ทั้งระยะทางและความสูง ดังนั้นควรกล้าพอที่จะตัดสินใจลงมือทำ คุณจะได้ก้าวเดินอย่างมั่งคั่งและมั่นคง คุณให้นึกถึงเด็กน้อย5ขวบที่คุณเคยเติบโตมา จะไม่มีความกลัวใดๆทั้งสิ้น สามารถที่จะเดินเหินบนที่สูงได้ สามารถจะสู้อากาศร้อนอากาศหนาวได้ ดังนั้น ถ้าใครที่กลัวที่จะเดินหน้าต่อ โดยเอาความพลาดในอดีตมาเป็นข้อคิด แล้วก็โทษว่าเป็นความผิดของฉัน แล้วคุณก็โทษตัวเอง ให้คุณเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดใหม่ ว่าความพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตนั้นนำมาเป็นตัวอย่างเพื่อให้ในอนาคตเดินได้ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พัฒนาปรับปรุงเกิดขึ้นมา แต่ถ้าเรามัวแต่โทษตัวเองไม่ให้อภัยตัวเอง แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ ดังนั้นต้องมาฝึกจิตฝึกใจให้อภัยตัวเอง ไม่โทษตัวเอง แล้วคุณก็ดำเนินรอยตามความปรารถนาที่มีเป้าหมายในชีวิตเอาไว้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม อุปสรรคใดๆเกิดขึ้น คุณก็ไม่ล้มเลิกซะก่อน ความล้มเหลวไม่มีจริง มีแต่คุณล้มเลิกไปเอง ดังนั้นให้เป็นข้อคิดเตือนใจเลยว่าร้อยรู้หรือจะสู้ลงมือทำดังนั้นต้องลงมือทำทั้งที่กลัว ถ้ากลัวแล้วไม่ทำนั่นคือเป็นศัตรูร้ายที่ฉุดรั้งไม่ให้คุณไปต่อ ใครเห็นว่ามีประโยชน์ เขียนว่ามีประโยชน์สำหรับวันนี้อาจารย์นันโค้ชมาสเตอร์ NLP สวัสดีค่ะ